กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนหรือว่าสิพี่น้องภายในประเทศหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับข่าวสู่ซ่องลุงจันทร์ Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง โดยกลับมาพบมาพ้อกับซ่องลุงจันทร์ Channel อีกคือเก่าคือเดิมเติมพลังทุกครั้งที่ลุงจันทร์มาถ่ายคลิปเด้อพ่อแม่พี่น้องโดย เมื่อนี้ลุงจันทร์ก็ได้เดินทางมาทางบ้านของน้องเตพ่อแม่พี่น้องเลย ก็คือบ้านนูนสันเนาะก็ลุงจันทร์ก็บ่ได้มา นานพอสมควรพ่อแม่พี่น้องเลยวันนี้ก็สิไปทักทายสบายดีของน้องเตเนาะว่าเพิ่นอยู่เฮือนอยู่ซานบ่เนาะโดยไปเบิ่งไปชมนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ลุงจันทร์ก็มาฮอดมาถึงบ้านของน้องเตเป็นที่เรียบร้อยแน่เนาะก็มีซื้อขนมมาฝากน้องๆพ่อแม่พี่น้องก็มีอยู่ถุงหนึ่งเนาะจำนวนเนาะ โดยมาเบิ่งมาชมนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องก็เฮือนซานของเพิ่นเนาะว่าแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วบ่เนาะ ก็ถือว่า สวยงามพ่อแม่พี่น้องไงก็ถือว่าอยาก ได้เนาะ โอ้ โอ้น้องหายยังลูก
ได้สบาย
สบายดี สบายดีน้องมิกวะ
เลย
น้องมิก น้องติ๊กสบายดีลูก
เลยสบาย
ทางเอื้อยไปทางไหนเนาะ
ไอ้ตุ๊กนะ
เบอร์เอื้อยตุก
ลูก
ออกนอกเพิ่นไปยังนอก บ่ละ เพิ่นไปยังนอก
ทำไมชื่อหัวเทียน
ซื้อหัวเทียน โอ้อาลุงเอานมมาผากลูก โอ้
เลยขอบใจเด้อ
โดยเอานมมาผากน้อง ติ๊ก กับน้องมิก กินข้าวกินน้ำหรือยังลูก ฮะ
ยัง
ยัง ปลาป่านี่ยังไม่ได้กินข้าวอยู่
เลย
คือว่าสายแล้ว มีหยังกินกับข้าวเนาะ
ยังบ่ฮู้
ยังบ่ฮู้ อ๋อ ทางอ้ายเพิ่นไปไสเนาะ ทางอ้ายไล่ไปทางใด อ้ายไล่อยู่เฮือนบ่
อืม
อยู่ โอ้ อ่าเฮือนได้เรียบร้อยแล้วเนาะเฮือนเนาะ
เลย
โอ้ ได้ขึ้นหรือยังลูกล่ะขึ้นเฮือนใหม่
เรา
ขึ้นแล้ว โอ้จนนอนเนาะ
เลย
โอ้ได้ขึ้นเฮือนใหม่แล้ว วันนี้น้องติ๊กบ่ได้ไปโรงเรียนบ่ล่ะ
ไม่ได้เข้า
บ่ได้เข้า เพิ่นบ่เข้าหรือว่าเจ้าบ่เข้า หึ
อืมอยากเข้า
เพิ่นบ่ โอ้ยังบ่พร้อมเนาะ
โดย
อืม
เปิดปิดเทอม
โอ้เพิ่นสิปิดเทอมแล้ว
โดย
อืมเพิ่นสิปิดเทอมแล้วเนาะ โดยโดยโดยทางน้องติ๊กเพิ่นก็ตอบลุงมาว่าเพิ่นสิปิดเทอมแล้ว ก็น้องเพิ่นก็ยังบ่ได้เข้าโรงเรียนเนาะ ทางทางเอื้อยเพิ่นได้เพิ่นบ่สบายบ่
อืม
อืม เพิ่นก็บ่มี เพิ่นมียากินบ่นะ
มีเงินซื้อ
มีเงินซื้อ โอ้ นี่ไปทำน้องแต่เนาะ สบายดีเด้อน้องแต่โอ้ยสบายดีเป็นจั่งใดล่ะ
ปวดหัว
ปวดหัว
โอ้ย
โอ้เป็นไข้
โอ้ยเป็นไข้แต่ว่านนี่หอ
เป็น โอ้เป็นแต่มื้อวาน
ไป ไปกวดเบิ่ง
อืม ยังบ่ได้ไปกวดไปหาหมอบ่
ไปแล้ว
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 หมอว่าจั่งใดเนาะ
เรา เป็นไข้อ๋อจะ
โอ้
ถามให้อยู่นี่อ๋อ
โอ้ไข้หวัดมีน้ำมูกนำบ่
หมอ
ไข้
เป็นวิน
โอ้ไข้ตัวร้อนเป็นวินซื่อๆ โอ้ ทางน้องแต่เพิ่นก็ไป หาหมอมาเรียบร้อยไปหาหมอแถว นี่บ่
ตามมือใหม่
โอ
มือใหม่
้ เมืองใหม่
เออ
โอ้เมืองใหม่ก็มีบ่แถวนี้
นี่
มีเฮาบ่เคยไปจักเทื่อ <laughs> ไกลบ่หมอเมืองใหม่
อืมได้เด็กไป
โอ้ยแต่ไปน้องติ๊กบ่ได้ไป
เอา เอาเอาเอาตาอยู่ในเรือน
โอ้ ค่ะอยู่เฮือนเนาะ
มาเลย
ไปซะ ตุกบ่ สวัสดีเด้อน้องตุ๊ก เฮ็ดได้มาตุ๊กน่ะ ทางน้องเพิ่นก็บ่
สบายดี
สบายดีโดยสาวตุ๊กน้อยพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ก็เป็นเด็กที่น่ารักทุกคนเลยเนาะ เอ่อน้องติ๊กบ่ได้ไปหาหยังมื้อนี้
ไม่ได้ไป
บ่ได้ไป บ่ได้ไปหายายมดแดงอีก
หมดแดงเบิดแหละ
เบิดเลยเออเบิดป่านเนาะ เบิดดุ้นเนาะ
เบิดนุดได้ได้วางอะนะ
โอ
วาง้ทาหมด
ว่างไปหาหมูแดงนะดุดแล้ว
เลย
ดุดปลูกอ้อยอยู่ชะ
ไว้ คนดูดี
เฮ็ดได้ใช่
รถ รถดุดความเอื่น
โอ้
สองคัน
รถรุดนะ
เลย
สองคันดิ
สามมือเครื่องมือ
สามมื้อ โอ้สามรุดรุดไล่สามมื้อ
เลย
จึงแล้ว เพิ่นรุดรุดปลูกอ้อยไปชะ
เครื่อง พูดอะ
โอ้ เออน้องติ๊กว่าเพิ่นรุดที่ไปหาหมูแดงนั่นเนาะที่ป่าที่ไปหาหมูแดงนั่นรถรุดได้เนาะ มันก็บ่มีได้ซะบัดนี้
โดย เกือบ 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 เกือบรุดรถหัวไปน้ำเบย้
โอ
เปิ่นนะว่างบัดนี้
โดยโดยโดย
เปิ่นมาแต่พุ่น
มาทางใด
ขี่มาพี่
รถรุดนะ
โดย
โอ้
หมู่ย่านตลาดนะเปิ่นไป
โดย ทางน้องติ๊กเพิ่นก็บอกเล่าเรื่องให้ฟังไว้พี่น้องเลย ตอนนี้ก็รถก็ รถเบิกเนาะก็ได้เบิกป่าหมดแดงของน้องติ๊กเนาะ <laughs> ติ๊กก็เป็นที่ น่าฮักเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เอาน้องอยู่เฮือนเนาะมื้อนี้เนาะน้องติ๊กเนาะ
โดย
เพราะว่าเอื้อยเพิ่นก็บ่สบายปานใดเนาะมื้อนี้ปวดหัวพ่อแม่พี่น้องทางน้องแต่เพิ่นเนาะ อ่าน้องตุ๊กย่างมาบ่น่ะ
โดย
เจ้าคือบ่เอิ้นข้อยซะ ข้อยบ่แน่ใจว่าเป็นเจ้า ตอนตอนข้อยเว้นี่ ตอนลุงเว้มาเห็นแวบๆอยู่ แต่ก็บ่มั่นใจว่าเป็นเจ้าเนาะ นึกว่าคนคือกันซื่อๆ ก็ยังจอดรถเบิ่งเฮิงเติบเลย ก็เลยมาถามว่าน้องกระแตว่าน้องตุ๊กไปไสว่าออกไปซื้อหัวเทียนโอ้ยแม่นแม่นแม่นคักว่านี่ <laughs> ยังบ่จื้อเนาะ ยังบ่แน่ใจว่าเป็นน้องตุ๊ก ทาง น้องตุ๊กเพิ่นก็เอา น้องอยู่เฮือนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้องใดบ่ได้อยู่หรอวะหม้องใด อ่ามาฮอดนี่ก็ลุงจันทร์ก็ได้โอ้ลมกับน้อง ได้พอสมควรเนาะก็สิได้ล่ำลาน้องแล้วน้องเอ้ย
โดย
ทั้งหมดทุกคนเลยเนาะสบายดีลูกสบายดีนะโดย
สบายดี
ลุงจันทร์ก็ได้ถ่ายทำ บ้านส่องของน้องแต่ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดยบ้านของน้องแต่ก็สวยงามเนาะ ก็ถือว่าสีฟ้ากับเข้ากับภายในปีนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ก็จะเป็นทาง ด้านตะเวนขึ้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่า อย่างให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งชมกันเนาะ นี่ก็ถือว่าบ้านของน้องกระแตพ่อแม่พี่น้องเนาะ สีทะเลเนาะด้านนอกเนาะทางในก็จะเป็นสีไข่พ่อแม่พี่น้อง ถือว่าสวยงามเนาะ แต่มื้อนี้เนาะทางน้องเตเพิ่นก็บ่โอ้ลมคุยนำบ่สะดวกปานใดเพราะเพิ่นบ่สบายพี่น้องเอ้ย ก็บ่เป็นหยังเนาะก็โอ้ลมกับน้องติ๊กเนาะน้องตุ๊กพ่อแม่พี่น้อง ก็ ฮู้เรื่องกันเบิดทุกคนเนาะ ลุงจันทร์ก็ได้ทายอันนี้จะเป็นร้านข้างดังเด้อพ่อแม่พี่น้องทางสายคาตกเนาะร้านดัง สวยงาม เฮือนซานของน้องกระแตพ่อแม่พี่น้องเลย มันก็สิเป็นด้านในเฮือนเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องอันนี้ก็สิเข้าเป็นทั้งด้านดังเนาะก็ โอเคพ่อแม่พี่น้องหลังจากที่โอลมกับครอบครัวของน้องกระแตมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็คือคุยกันกับน้องติ๊กเนาะหลายมื้อนี้เพราะว่าน้องกระแตเพิ่นก็บ่ค่อยสบายพ่อแม่พี่น้องเป็นไข้เพิ่นว่า ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดเนาะอยากจะซอย ทางครอบครัวของน้องติ๊กแล้วก็น้องตุ๊กเนาะ จะให้ ทุนการศึกษาของน้องตุ๊กน้องติ๊กเนาะก็ติดต่อมาทางช่องลุงจันทร์ Channel ได้เนาะก็ยินดีที่จะเป็นสะพานบุญให้เนาะ โดยก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะพ่อแม่พี่น้องติดตามช่องลุงจันทร์มาโดยตลอดเนาะ ก็คลิปลุงจันทร์ก็จะได้จบลงเพียงเท่านี้พ่อแม่พี่น้องก็มีคลิปหน้าให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมเนาะ ก็ผิดพลาดประการใดก็ลุงขอโทษขออภัยเด้อ กล่าวคำว่าสบายดี